สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้เดินทางมาถึงบทที่สิบสองนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกเซี่ยวเหยียนจะพาสมาชิกในกลุ่มไปฝึกวิชาในหอคอยกันนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่สิบสอง แลกคม กลางห้องโถงที่แสงโคมสว่างไสวบรรยากาศเจือกลิ่นดินปืนจางๆภายในห้องมีสิบกว่าคนนั่งบ้างยืนบ้างยามนี้บนใบหน้าของพวกเขาล้วนฉาบแววโกรธแค้น พี่ใหญ่ พักศิลานั่นออกจากกำแหงเกินไปแล้ว ถึงกับกล้าทุบตีฝูเอาจนสะบักสะบอมเช่นนี้ หากไม่ทวงถามความยุติธรรมวันหน้าพวกเราพรรคไปจะผงาดบนสำนักได้อย่างไร บุรุษคนหนึ่งทุบโต๊ะเปรี้ยงอย่างเหลืออด กล่าวเสียงกราดเกรี้ยวใช่ใช่พี่ใหญ่จะให้พี่ฝูเอาโดนทำร้ายฝ่ายเดียวเช่นนั้นไม่ได้ บุรุษคนนั้นเพิ่งกล่าวจบคนอื่นๆในห้องต่างประสานเสียงสนับสนุน บนตำแหน่งประธานบุรุษผู้หนึ่งนั่งเอนพิงพนักฝ่ามือรองใต้คางพินิจรูปโฉมมีความละไม้คล้ายไปซานหลายส่วนเพียงแต่แลดูสุขุมนุ่มลึกกว่า คิดว่าคงเป็นประมุขพรรคไปญาติผู้พี่ของไปซานผู้แก่งกล้าซึ่งติดอันดับสามสิบสี่ของทำเนียบคนแก่ง ไปเชิง ไปเชิงไม่ได้นำพาคนอื่นๆในห้องที่กำลังปั้นหน้าเจ็บแค้นเหล่านั้นสายตาจับนิ่งบนเงาคนสายหนึ่งทางซ้ายมือยามนี้กว่าครึ่งใบหน้าของคนผู้นั้นถูกพันไว้ด้วยบาดแผล ถูกพันไว้ด้วยผ้าพันแผล จากเสี้ยวจากเสี้ยวหน้าที่โผล่มาให้เห็นพอจะมองออกถึงฐานะของคนผู้นี้ได้เหล่าๆเขาก็คือคนที่ถูกเสี้ยวเหยียนต่อยหน้าหนึ่งบัดและสลบเหมือบคาที่ฝูเอา ฝูเอาอาการบาดเจ็บเป็นอย่างไร และเห็นท่าทีอาการสะบักสะบอมของฝูเอาไปเฉินมุ่นคิ้วถาม พอเขาเริ่มกล่าวกลางห้องเงียบสนิททันทีสายตาทุกคู่จับนิ่งบนร่างฝูเอา บอบช้ำภายในเล็กน้อยแต่ก็ต้องพักรักษาตัวสี่ห้าวันจึงจะฟื้นฟูได้ ซุ้มเสียงเปล่งๆดังขึ้นจากปากฝูเอาที่มีผ้าพันแผลอยู่ครึ่งหน้า เจ้าเซี่ยวเหยียนนั่นมีพลังฝีมือเป็นเช่นไร พยักหน้านิดหนึ่งไปเฉินหลีตาเล็กน้อยน้ำเสียงราบเรียบเจือนแว่วเย็นเยียบสายหนึ่ง ยังเก่งก็มหาคุรุยุทธห้าหรือหกดาวแต่คล้ายใช้ออกด้วยศาสตร์ลับแขนงหนึ่งทำให้พลังฝีมือสูงขึ้นถึงระดับยอดยุทธยังมีเปลวเพลิงที่แกร่งกล้าวอหังกายิ่งข้าใช้ออกด้วยทักษะยุทธควบคู่กับผนึกปานยุทธเป็นวัตถุยังถูกเปลวเพลิงอหังกาของมันหักล้างไม่เหลือ ฝูเอากล่าวน้ำเสียงเจ็บใจ เดิมทีข้าไม่มีทางพ่ายแพ้อย่างอุบาทเช่นนี้แต่ผู้ใดคาดคิดเจ้าหมอนั่นยังรู้จักทักษะยุทธคลื่นเสียงด้วยฉวยจังหวะที่ข้าวอกแวกเคาะคลื่นเสียงนั่นต่อยข้าจนกลายเป็นสภาพนี้ ไปเชิงผงกศีรษะเบาๆเบือนหน้าไปอีกฟากตรงนั้นไปซานกำลังปั้นหน้าเย็นชาฝ่ายหลังเห็นเขามองมาจึงพยักหน้าพลางกล่าวเรียบๆพี่ใหญ่รายละเอียดก็เหมือนกับที่พี่ฝูเอาเล่าเจ้าเซี่ยวเหยียนนั่นมีไม้ตายอยู่ในมือไม่น้อยนอกจากนั้นมันยังรู้ทักษะยุทธที่แกร่งก้าวสุดขีดแขนงหนึ่งก็คือบัวเพลิงพิสดารที่ถล่มลั่วโหลมาในวันนั้นแต่วันนี้ไม่ทราบว่าเหตุใดกลับไม่ได้นำมาใช้ ทักษะยุทธเบือเพลิงนั่นข้าเคยได้ยินมาว่าง ร่างหลายกาสมคำล่ำลือแต่คล้ายสิ้นเปลืองพลังงานมหาศาลโดยพลังฝีมือของเซี่ยวเหยียนอย่างดีก็สำแดงได้หนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น ไปเชิงผงกศีรษะพลางกล่าว พี่ใหญ่ครั้งนี้ข้าเพียงเสียเปรียบตรงที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของศัตรูคราวหน้าหากสู้กันใหม่ต้องไม่แพ้แน่นอน ฝูเอากล่าวอย่างไม่ยอมจำนน นี่ยังขายหน้าไม่พอเหรอ ปั้นหน้าเคร่งไปเฉิงตบโต๊ะอย่างแรงดังสนั่นจนผู้คนในห้องตกใจไม่กล้าปริปาก จากวันนี้เจ้าไม่ได้ให้ความสัญคำสัญญาอะไรนั่นข้าคงนำคนบุกถล่มพรรคศิลาลาภไปแล้วแต่เพราะความโง่เขลาของเจ้ารู้ทั้งรู้ว่าเซี่ยวเหยียนเอาชนะลั่วหลัวมาได้ยังกล้าไปตอบรับเดิมพันตอนนี้คำสัญญานั่นคงสะพัดไปทั่วสำนักในถ้ายังบุกไปรังควานพรรคศิลาใหญ่ไม่ใช่เป็นที่ติฉินนินทาของผู้อื่นในสำนักในแห่งนี้คนที่รอดูพรรคไปเสื่อมเสียหน้ายังน้อยอยู่หรือไง เช่นนั้นทำอย่างไรหรือจะเลิกลาโดยง่ายเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ไม่ดีต่อชื่อเสียงพรรคไปเช่นกัน เพราะการตำหนิของไปเฉิงฝูเอาน้ำเสียงอ่อนลงขณะกล่าวอย่างเจ็บใจ ไปเฉิงยกถ้วยน้ำชาข้างกายจิบดื่มหนึ่งคำ เขาแหงนหน้าใคร่ครวญอยู่นานค่อยเอ่ยน้ำเนิบ ในเมื่อเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าครึ่งปีนี้จะไม่ไปก่อกวนพรรคศิลาฉะนั้นช่วงนี้ทุกคนอย่าพยายามไปตอแยพวกมัน พี่ใหญ่ท่านจะปล่อยให้พวกเซี่ยวเหยียนมีเวลาพักหายใจถึงครึ่งปีเลยเหรอ ไปซานนิ้วหน้าพลางถาม ไปเฉิงบีบถ้วยน้ำชาแน่นนิ่งคู่ นิ่งคู่หนึ่งพยักหน้าเบาๆ เวลาครึ่งปีพวกมันจะมีความสำเร็จใหญ่โตอันใดได้ เมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะส่งหนังสือท้ารบต่อพรรคศิลา นี่ไม่สุ่มเสี่ยงเกินไปหรือเวลาครึ่งปีผู้ใดทราบว่าจะเกิดความพลิกผันอันใดไปซานกล่าวเสียงเครียด วางใจเถอะแค่ครึ่งปีเท่านั้นต่อให้ฝึกวิชาในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานทุกวัน อย่างดี มันก็ได้แค่ระดับมหาคุรุยุทธขั้นสุด ส่วนระดับยอดยุทธใช่ว่าผู้ใดจะบรรลุได้โดยง่ายยิ่งกว่านั้นข้าไม่โง่เขลาเหมือนเจ้าฝูเอาต่อให้ชัยชนะอยู่ในกำมือก็ไม่มีวันรับปากท้าดวลตัวต่อตัวอะไรนั่นถึงเวลานั้นสมาชิกพรรคไปออกศึกพร้อมกันทุกคนดูทีว่าพรรคศิลานั่นยังจะต้านได้หรือไม่ แต่ว่า ไปซานยังดื้อดึงหลังการคลุกคลีกับพวกเซี่ยวเหยียนช่วงหนึ่งตอนอยู่ในป่าเขาประจักษ์แก่สายตาถึงปาฏิหาริย์ชวนตะลึงที่เจ้าหนุ่มคนนี้สร้างขึ้นหลายต่อหลายคาด้วยเหตุนี้จึงรู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้าง นี่เป็นเพียงแผนการคร่าวๆเท่านั้นถึงเวลาค่อยดูเหตุการณ์อีกทีระยะนี้ให้คนสอดส่องความเคลื่อนไหวของพรรคศิลาให้ดีและเห็นท่าทางวิปริตของตะไผซานไปเชิงได้แต่ส่ายหน้าอ่อนใจกล่าว เอาละนี่ดึกมากแล้วทุกคนแยกย้ายได้พรุ่งนี้ข้าจะเข้าฝึกวิชาในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานห้าหกวันถึงจะออกมาช่วงนี้เรื่องต่างๆในพรรคมอบให้เจ้าผูเอาดูแลไปก่อน ไปเชิงผุดลุกขึ้นพางเอ่ยเรียบๆวันรุ่งขึ้นฟ้าเริ่มฟ้าเริ่มสางโคมไฟในเขตที่พักศิษย์ใหม่สว่างโล่เงาคนจำนวนมากโฉบวูบจากในห้องสุดท้ายมายืนเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบที่ด้านหน้าตึกเล็กของพวกเซี่ยวเหยียนสี่คน แอด ครู่ใหญ่ประตูตึกเล็กค่อยๆแง้มเปิดพวกเซี่ยวเหยียนสี่คนสืบเท้าออกมาหยุดยืนอยู่หน้าประตูมองดูสมาชิกศิลาที่ใบหน้าฮึกเหิมสุดขีดอดจะสบตากันยิ้มแย้มไม่ได้ ถึงแม้สมาชิกเหล่านี้ยังอ่อนหัดแต่ค่าพลังแฝงกลับค่อนข้างสูงขอเพียงมอบเวลาแก่พวกเขามากพอเซี่ยวเหยียนเชื่อมั่นว่าช้าเร็วพวกเขาสามารถกลายเป็นผู้แกร่งกล้าแท้จริงได้ ไปกันเถอะ สมาชิกมาพร้อมกันหน้ากันเซี่ยวเหยียนไม่พูดพร่ำมากความโบกมือวูบและชักพวก ชักนำพวกอูเห่าสามคนเดินออกจากนอกไปออกจากด้านนอกไปศิษย์ใหม่สี่สิบกว่าคนตามติดด้านหลัง บนถนนที่มุ่งหน้าสู่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานนักเรียนที่สัญจรไปมาและเห็นขบวนคนกลุ่มใหญ่เคลื่อนผ่านอย่างอึกทึกคึกโครมต่างตกตะลึงมึนงง คนที่สายตาแหลมคมเมื่อแลเห็นเซี่ยวเหยียนเดินนำอยู่ด้านหน้ารวมทั้งไม้บรรทัดยักษ์สีดำบนแผ่นหลังเสียงอุทานตกใจพลันดังขึ้น เอ๊ะ นั่นไม่ใช่เซี่ยวเหยียนเหรอ ฮ่าฮ่าหน้าตาหล่อเหลาด้วย สาวน้อยสองคนที่อยู่ด้านข้างพวกเขาก็งามมากไม่ทราบผู้ใดมีวาสนาได้ชมเชย คนกลุ่มนี้น่าจะเป็นพรรคศิลากลุ่มอิทธิพลของพวกศิษย์ใหม่ที่กำลังโด่งดังเปรี้ยงป้างในสำนักช่วงนี้กระมังท่าทางคึกคะนองดี ฟังว่าเมื่อวานนี้แม้แต่ฝูเอาของพรรคไปยังโดนเซี่ยวเหยียนฉีกหน้าไม่เหลือดูท่าหมอนี่ร้ายกาจใช่ย่อย ได้ยินถ้อยคำซุบซิบตลอดทางเซี่ยวเหยียนพ่นลมหายใจแผ่วเบา ยามนี้พวกเขาพรรคศิลานับว่าพอมีชื่อเสียงในสำนักในบ้างแต่กำลังความสามารถของพวกเขาคล้ายว่าไม่สมดุลกับชื่อเสียงเท่าไหร่ ส่ายหน้าไปมาไม่ใส่ใจเสียงวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเขาและพรรคศิลาอีกเซี่ยวเหยียนร้อนเร่งคำหนึ่งก่อกำลังทั้งขบวนทวีความเร็วขึ้นอีกครั้งชักนำคุณควันฝุ่นขโมงก่อนหายลับไปปลายถนนอย่างรวดเร็ว หลังการเดินทางเร่งรีบราวหนึ่งชั่วโมงหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานที่มีเพียงยอดแหลมโผล่บนพื้นดินขึ้นมาแห่งนั้นปรากฏแก่ครรลองสายตาทุกคนในที่สุด และหลังจากสมาชิกพรรคศิลาแลเห็นหอคอยสีดำที่แปลกพิสดารนั้นเสียงอุทานอัศจรรย์ใจดังระงม พี่เซียวเหยียนนี่คือหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานเหรอแปลกประหลาดไม่ซ้ำใครจริงๆถึงกับฝังลึกอยู่ใต้ดิน สวินเอ๋อ เอ่ยขึ้นเมื่อแลเห็นหอคอยขนาดมหึมาท่าทางยิ้มแย้มแช่มช้อยนั้นเรียกสายตาบุรุษทั้งหลายที่รอเวลาอยู่แถวนั้น ใช่เซี่ยวเหยียนยิ้มผงกศีรษะก่อนนำกลุ่มคนยึดครองพื้นที่แถบหนึ่งถัดจากด้านหน้าออกมาตามกฎสำนักในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานจะเปิดปิดตามเวลาอย่างเคร่งครัดทุกวันดังนั้นพวกเซี่ยวเหยียนจึงได้แต่อดใจรอคอยเวลาเปิดประตูหอคอย เวลาแห่งการรอคอยผ่านไปช้าๆกลุ่มคนโดยรอบเริ่มหนาตาขึ้นเสียงเอะอะจอแจและคลื่นมนุษย์ที่มารวมตัวกันทำให้สมาชิกพรรคศิลารู้สึกแปลกใจไม่คิดว่าสำนักในที่มีเงื่อนไขในการคัดคนอย่างโหดร้ายแห่งนี้จะคลาคล่ำไปด้วยฝูงชนปานนี้ บริเวณที่พวกเซี่ยวเหยียนยึดครองอยู่ดึงดูดสายตาผู้คนมากที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย หลายวันมานี้เรื่องราวของเซี่ยวเหยียนและการก่อตั้งพรรคศิลาได้กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งสำนักในไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องของเซี่ยวเหยียนเอาชนะฝูเอาสยบความเหิมเกริมของพรรคไปยิ่งกระพือชื่อเสียงให้แผ่สะพัดดุจไฟลามทุ่ง เซี่ยวเหยียนและพวกนั่งขัดสมาธิหาไม่ได้นำพาเสียงอึกทึกและสายตาหลากอารมณ์เหล่านั้น หลังพวกเซี่ยวเหยียนมาถึงที่นี่ได้ยี่สิบนาทีพลันมีคนกลุ่มหนึ่งเบียดแทรกออกมาจากฝูงชนจากนั้นค่อยๆเคลื่อนขบวนมาทางบริเวณที่พวกเซี่ยวเหยียนนั่งอยู่ คอยหลังการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้สายตาทุกคู่โดยรอบต่างมารวมกันบนร่างของพวกเขาเป็นจุดเดียวครั้นแลเห็นผู้นำของกลุ่มเหล่านี้ชัดเจนสายตาเหล่านั้นผ่านย้ายมาบริเวณที่พวกเซี่ยวเหยียนนั่งอยู่ทันทีในแววตาทอประกายจดจ่อรอชมฉากบันเทิง บรรยากาศที่เปลี่ยนไปไปพิลึก พิเล่นกระทันหันทำให้เซี่ยวเหยียนลืมตาเขาช้อนสายตาไปยังกลุ่มคนที่กำลังเคลื่อนที่มาใกล้อดขมวดคิ้วเบาๆไม่ได้ หัวหน้าระวังด้วยอ๋อนั่นคือหัวหน้าพรรคไปไปเชิง ด้านข้างเซี่ยวเหยียนอาไทยปั้นหน้าเครียดเมื่อกระซิบบอกเซี่ยวเหยียน อืม เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะโบกมือวูบสมาชิกศิลาทั้งหลายสิบคนที่นั่งขัดสมาธิสมาธิอยู่ที่นั่นพลันลุกขึ้นยืนพร้อมเพรียงเสียงดังพรึบสายตาทุกคู่จับนิ่งไปที่ไปเชิงและพวกเขากำลังก้าวเนิบๆตรงมา ชั่วขณะนั้นบรรยากาศด้านนอกหอคอยอัคคีฟ้าหลอมบานเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ภายใต้การจับตาของผู้คนคณะของไปเฉินมาถึงเบื้องหน้าเซี่ยวเหยียนในที่สุดสายตาของฝ่ายแรกกวาดผ่านพวกศิษย์ใหม่ที่เปี่ยมล้นด้วยความฮึกหาญลำพองก่อนหยุดบนใบหน้าเซี่ยวเหยียน กับพวกอีกสี่คน บรรจบสายตากับบุรุษตรงหน้าที่มีส่วนละไม้คล้ายไปซานท่านนี้เซี่ยวเหยียนหาไม่ได้ครั่นครามเพราะราศีอันจัดจ้านที่แผ่ออกมาจากในรายกายของอีกฝ่ายลูกตาดำจัดยังคงสงบนิ่งไร้คลื่น และเห็นการประจันหน้าของกองกำลังทั้งสองฝ่ายผู้คนโดยรอบต่างเงียบลงถนัดใจสายตาที่มองดูพวกเขาเผยความรู้สึกผิดแปลกแปลกแยกไป เจ้าคือเซี่ยวเหยียนกระมัง ได้ยินไปซานเอ่ยถึงเสมอวันนี้พบหน้าบุคลิกราศีไม่ธรรมดาจริงๆสบตากับเซี่ยวเหยียนที่อึดใจไปเชิงที่สีหน้าเคร่งขรึมพันหัวเราะถึงกับยื่นมือมาทางเซี่ยวเหยียน เซี่ยวเหยียนหลีตาพินิจท่าทีของไปเชิง แววตาเคร่งขรึมในดวงตาของอีกฝ่ายก็ถูกเก็บเข้าสู่ครรลองจักษุทั้งหมด เซี่ยวเหยียนหัวเราะแผ่วเบาภายใต้สายตาทานกำนันยื่นมือออกมาจับมือไปเชิง สองฝ่ายจับมือกันรอยยิ้มบนใบหน้าไปเชิงสลายวับกลิ่นอายแกร่งกร้าวหอบหนึ่งพวยพุ่งจากในกายสะเทือนจนอาภรณ์ของผู้คนโดยรอบสั่นกระพือคนที่พลังฝีมืออ่อนด้อยถึงกับถอยหลังหนึ่งก้าวอย่าง อย่างทรงตัวไม่อยู่และจุดที่ทั้งสองจับมือถูกปกคลุมด้วยปานยุทธแน่นขลักในพริบตา รับรู้ถึงพลังงานที่ทบทวีขึ้นและความปวดหนึบบนฝ่ามือสีหน้าเซี่ยวเหยียนเครียดขึ้นเล็กน้อยในห้วงโคจรปานยุทธในกายเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มหนึ่งถูกฉุดดึงออกมาไหลผ่านเส้นลมปราณถึงใจกลางฝ่ามือด้วยความเร็วสูง ทว่าพริบตาที่เปลวเพลิงจวนเจียนจะปะทุออกจากร่างไปเชิงนั้นราวกับรู้สึกได้มุมปากขยักเป็นรอยยิ้มเย็นงอนิ้วกลางเล็กน้อยแล้วดันอุ้งมือเสี่ยวเหยียนเซี่ยวเหยียนสุดแรง พลังภายในที่แล่นปราดมาตามอุ้งมือทำให้ท่อนแขนเซี่ยวเหยียนกระตุกวูบทว่าสีหน้ายังคงสงบนิ่งสองตาจับจ้องไปเชิงเขม็ง หนึ่งท่าโจมตีบรรลุเป้าไปเชิงฉวยจังหวะที่ฝ่ามือเซี่ยวเหยียนชาหนึบชักมือกลับอย่างว่องไว แววตาเย็นเยือกมองดูไปเชิงที่คิดจะถอนตัว โทษทีครับ ไม่ ที่คิดจะถอนตัวหลังจู่โจมนะครับเซี่ยวเหยียนงอนิ้วดีดเบาๆเปลวเพลิงสีเขียวเล็กจิ๋วกลุ่มหนึ่งพุ่งยิงมาจากปลายนิ้วในบัดดลไหลกวดฝ่ามือที่ดึงกลับของไปเชิงอย่างเร่งร้อน เหลือบเห็นเปลวเพลิงเล็กจิ๋วพุ่งปราดมาไปเชิงหลีตาเล็กน้อยบริเวณอุ้งมือปานยุทธพุ่งทะลักสุดท้ายแปรสภาพเป็นม่านแสงปานยุทธขนาดครึ่งฟุตวงหนึ่งห่อหุ้มเปลวเพลิงเล็กจิ๋วนั้นและหดมือกลับมาอย่างรวดเร็ว ระเบิด ริมฝีปากขมุบขมิบซุ้มเสียงเบาหวิวลอดจากปากเซี่ยวเหยียนตุ้ม พึ่งขาดคำเปลวเพลิงสีเขียวที่ถูกหุ้มด้วยม่านแสงปานยุทธกลุ่มหนึ่ง พันกระตุกวูบตามด้วยเสียงระเบิดทึบๆวงกระเพื่อมเปลวเพลิงอันร้อนกรุ่นละลอกหนึ่งซัดกระแทกม่านแสงปานยุทธอันร้อนแรง ถล่มทำลายอีกฝ่ายราวกับทุ่มก้อนหินใส่ผิวน้ำไม่ถึงอึดใจม่านแสงปานยุทธที่ไปเชิงสร้างขึ้นในห้วงคับขันก็หมดปัญญาต้านรับการจู่โจมแตกสลายพร้อมกับหนึ่งเสียงก้องกังวาน ทว่าการปะทุของเปลวเพลิงสามารถทำลายม่านแสงปานยุทธสำเร็จก็จริงกลับเพราะเผาผลาญพลังงานในตัวจนหมดสิ้นหลังแปรสภาพเป็นเพลิงแผ่กระจายก็ค่อยๆมอดสลายไป ไปเชิงท่านทำอะไร การลับคมระหว่างทั้งสองเล้นลับและฉับไวรอเมื่อคลื่นเพลิงสลายสิ้นฝูงคนค่อยกระจ่างแจ้ง ในห้วงกระพริบตานี้ทั้งสองถึงกับลอบปะมือกันหนึ่งยกเรียบร้อยแล้วยามนั้นหูเจียที่นิสัยมุทะลุปั้นหน้าทะมึงทึ่งกระชากเสียงตวาดถาม คอยหลังเสียงตวาดของหูเจียอูเห่าและสมาชิกศิลาสี่สิบกว่าคนตบเท้าขึ้นหน้าหนึ่งก้าวอย่างดุดันตั้งท่าเตรียมพร้อมต่อยตีหากวาจาไม่เข้าหู เฮ้อเฮ้อใหญ่ต้องตื่นเต้นแค่ทดสอบฝีมือกับศิษย์น้องเซี่ยวเหยียนเล็กน้อยเท่านั้นภายในสำนักในเรื่องทำนองนี้มีอันใดน่าตกใจเล่า ไปเชิงตบปลายแขนเสื้อยิ้มกล่าวชื่นชา ขอเตือนสักประโยคในเมื่อมาถึงสำนักในแล้วทางที่ดีพึงปฏิบัติตามกฎของสำนักในไม่เช่นนั้นเมื่อถึงเวลารั้งแต่จะหาความอัปยศใส่ตัว ขณะกล่าวสายตาของเขานิ่งมองเซี่ยวเหยียนตลอดเวลาความหมายไม่ต้องบอกก็ทราบการแลกคมเมื่อคู่เซี่ยวเหยียนหาไม่ได้สร้างหายนะอันใดแก่เขาแต่เขากลับกำนันหนึ่งท่านิ้วมือแก่เซี่ยวเหยียนอย่างถนัดถนีแม้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการลอบกัดแต่อย่างไรก็ครอบครองความได้เปรียบดังนั้นระหว่างที่กล่าววาจาจึงอดกระหยิ่มยิ้มย่องมิได้ สีหน้าเซี่ยวเหยียนปราศจากความรู้สึกโบกมือต่อพวกอูเห่าเป็นเชิงมิให้วู่วามฝ่ามืออีกข้างค่อยๆหดเข้าแขนเสื้อพริบตาที่เข้าสู่แขนเสื้อฝ่ามือสั่นเทาหลายคาอย่างห้ามไม่อยู่หนึ่งท่านิ้วมือของไปเชิงทรงพลังยิ่ง หากไม่ใช่เขามีการป้องกันตัวล่วงหน้าเกรงว่าแขนข้างนี้ต้องขยับไม่ได้ไปหลายวัน แม้พบพางไปเชิงไม่กี่นาทีแต่พินิจจากการลงมือในชั่วพริบตาสั้นๆและความเจ้าเล่ห์เพทุบายคนผู้นี้ยังเหลี่ยมจัดยิ่งกว่าไปซาน เห็นอยู่ชัดๆพลังฝีมือตนเองเหนือกว่ากลับยังคงใช้ออกด้วยวิธีลอบกัดกลยุทธ์เช่นนั้นแม้เป็นที่ปรามาสของผู้คนแต่ไม่อาจได้กล่าวว่าได้ผลชนะ ความคิดผุดขึ้นกลางใจเซี่ยวเหยียนเงยหน้าแช่มช้ามองดูไปเชิง ด้านหน้าตรงข้ามอึดใจให้หลังใบหน้าสงบนิ่งพันคลี่ยิ้มชื่นชา ศิษย์พี่ไปเชิงสมกับเป็นยอดฝีมือทำเนียบคนแกร่ง วันนี้ได้รับการชี้แนะเซี่ยวเหยียนฝีมือเทียบไม่ติดข้าจดจำใส่ใจแล้วแต่วันหนึ่งข้างหน้าศิษย์พี่โปรดรับคืนกลับไป และเห็นรอยยิ้มฉืดชาบนใบหน้าเซี่ยวเหยียนไปเชิงอดมุ่นคิ้วไม่ได้ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของอีกฝ่ายกลับเหนือกว่าที่คาดไว้แววกระหยิ่มยิ้มย่องในดวงตาค่อยๆเลือนลับ ขณะกล่าวด้วยซุ้มเสียงทุ้มต่ำ ขอเพียงเจ้ามีความสามารถข้าไปเชิงน้อมรอทุกเวลาเจ้าหลอกล่อฝูเอาติดกับทำให้พรรคไปข้าไม่อาจจัดการพรรคศิลาของเจ้าได้เป็นเวลาครึ่งปีนี่นับว่าเจ้ามีความสามารถอยู่บ้างแต่หลังจากนี้ครึ่งปีข้าจะทำให้พรรคศิลาของเจ้าล่มสลายกับมือ นอกจากนั้นยังคงประโยคเดิม สำนักในมีกฎของสำนักในไม่ว่าตอนอยู่ภายในหรือภายนอกเจ้ามีฐานะในการหรือพลังแฝงเช่นไรก่อนจะมีพลังฝีมือที่แท้จริงพึงเก็บงำสำรวมตนแต่เจ้าปราศจากพลังฝีมือกลับยังกล้าพยองปานนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือการแสหา หาความอัปยศใส่ตัว ไปเชิงยิ้มเย็นพลางกล่าว และเห็นเซี่ยวเหยียนถูกไปเชิงติติงท่ามกลางผู้คนมากมายสวินเอ๋อที่อยู่ด้านหลังในดวงเนตรสุกสกาวมีเปลวเพลิงสีทองเต้นละลิกและเปลวเพลิงนั้นเจือแววอำมหิตเลือดเย็นเป็นประวัติการ เซี่ยวเหยียนหลีตาเล็กน้อยในลูกตาดำจัดสาดประกายเหยียบเย็นพลังยื่นมือขวาออกยับยั้งอูเห่าทางด้านข้างที่สีหน้าบูดบึ้งและตลอดทั้งร่างอวบอวลไปด้วยปานยุทธสีโลหิตนานแล้ว พงกศีรษะนิดหนึ่งกระซิบว่า อย่าใช้อารมณ์ไว้คิดบัญชีภายหลัง ถูกเซี่ยวเหยียนเหนี่ยวรั้งอูเห่าลังเลเล็กน้อยได้แต่พยักหน้าแล้วถอยกลับที่เดิมเขาตระหนักดีด้วยพลังฝีมือตอนนี้เขายากจะต่อกรกับไปเชิงซึ่งเป็นผู้แก่งกล้าระดับยอดยุทธหกดาว เห็นพวกเซี่ยวเหยียนเงียบงันไม่ปิปากไปเชิงยามนี้ค่อนแคะหัวเราะสมใจ ผู้อื่นพยองโดยปราศจากความสามารถคือการแสหาเรื่องอัปยศใส่ตัว เช่นนั้นไปเชิงไร้ความสามารถใหญ่ไม่ใช่แสหาความอัปยศใส่ตัวเช่นกันเหรอ จังหวะที่ไปเชิงเตรียมผละจากไปยังคงเคืองซุ้มเสียงกังวานใสพลันดังขึ้นกลางฝูงชน เมื่อได้ยินซุ้มเสียงคุ้นหูนี้สีหน้าไปเชิงแปรเปลี่ยนเล็กน้อยตวาดเสียงกล่าวหานเย่เจ้าแสหาเรื่องอันใด กลางกลุ่มผู้คนพันแหวกเปิดเป็นทาง เดินสายหนึ่งเงาอ่อนแอนในท่วงท่าอ่อนพลิ้วเจ็ดแปดสายเดินนวยนาดเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมฟุ้งที่บันดาลให้ผู้คนสดชื่นกระปรี้กระเป๋าและผู้คนนำหน้าก็คือหานเย่ที่เซี่ยวเหยียนเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่ง หลายคนด้านหลังหานเย่ล้วนเป็นสตรีในอาภรณ์สีเขียวบริเวณหน้าอกเสื้อของพวกนางทุกคนประดับเข็มตารูปวงเดือนชัดเจนว่าทั้งหมดอยู่ค่ายพักเดียวกัน สตรีเหล่านี้แม้รูปโฉมไม่งดงามเท่าหานเย่แต่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเช่นนี้กลับสะดุดตาอย่างยิ่ง ภายในสำนัก ที่เพศชายครองส่วนใหญ่เกือบสามในสี่นี้เพศสตรีโดยเฉพาะสตรีเพศเลอโฉมจึงเป็นที่ต้อนรับสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย ทันทีที่คณะของหานเย่ปรากฏกายเส้นสายสายตาโดยรอบเร่าร้อนขึ้นเสียงซุบซิบดังแว่วไม่ขาดสาย แค่รู้สึกทนดูไม่ได้ที่ท่านเอาฐานะตัวเองมาข่มพวกศิษย์ใหม่เช่นนี้หากมีความสามารถจริงเชิญไปวางก้ามกับพวกหลินซิว หลินซิวหยางหรือเยี่ยนเฮานั่น สีหน้าหานเย่ยังคงเฉียบดุจภูเขาน้ำแข็งเรือนผมสีเงินที่ยาวสลวยถึงบั้นเอวควบคู่กับชุดกระโปรงสีเงินเข้ารูปสตรีในที่นี้ทั้งหมด กลับมีเพียงบุคลิกราศีอันสง่างามของสวินเอ๋อและหูเจียที่ทัดเทียมกับนางได้ นี่เจ้า ใบหน้าไปเชิงฉายแววกุ่นเคืองมุมปากกระตุกอย่างสุดระงับยอดฝีมือที่ติดหนึ่งในสิบของทำเนียบแกร่งอย่างหลินชิวหยาและเยี่ยนเฮา พลังฝีมือยิ่งบรรลุถึงระดับยอดยุทธขั้นสุดความเกรียงไกรของขุมกำลังใต้บังคับบัญชาก็จัดอยู่ในห้าอันดับแรกของสำนักในเช่นกันอาศัยเขาไปเชิงไหนเลยจะบังอาจไปวางก้ามต่อหน้าสองคนนั้น ในใจมีโทสะทว่าเขากลับไม่กล้าก้าวร้าวต่อหานเย่มากเกินไปเพราะไม่ว่าด้านพลังฝีมือหรือขุมกำลังอีกฝ่ายล้วนไม่อ่อนด้อยไปกว่าเขา ด้วยเหตุนี้เขาได้แต่กวาดมองเซี่ยวเหยียนอย่างเกรี้ยวกราดแวบหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียดสี ไปซานพูดไม่ผิดวาสนานารีของเจ้าชวนให้ผู้อื่นอิจฉาจริงๆอีกครึ่งปีข้าจะรอดูเจ้ายังมีข้ออ้างอันใด แค่นเสียงหัวเราะคำหนึ่งไปเฉิงบูบโบกมือวูบชักนำคนที่อยู่ด้านหน้าประตูหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน อีกครึ่งปีพรรคไปสลายตัว จังหวะที่ไปเชิญเฉียดไหลเซี่ยวเหยียนสูดหายใจเนิบๆเอ่ยเสียงเบาหวิว ฝีเท้าชะงักกึกแววตาไปเชิงสายแววเย้ายวนและเยาะหยันเมื่อกล่าวกับเซี่ยวเหยียน ข้าจะรอดูถึงเวลานั้นอย่าเอาแต่หลบหลังสตรีอีกก็แล้วกัน จบคำสะบัดแขนเสื้อชักนำคนออกจากบริเวณนี้ และเห็นพวกไปเชิงจากไปคนอื่นๆที่รอชมฉากเด็กต้องส่ายหน้าอย่างผิดหวัง หานเย่ก้าวเข้ามาแช่มช้ามาหาเซี่ยวเหยียนมองดูใบหน้าที่ยังคงสงบนิ่งหลังประสบวาจาเยาะเย้ยถอนใจเฮือกหนึ่งก่อนกล่าวเสียงเบา เมื่อวานข้าเพิ่งบอกเจ้าขณะที่ยังไม่แข็งแกร่งพอพยายามสำรวมตนปรากฏว่าวันนี้เก่ากับหาเรื่องยุ่งยากเสียแล้ว นี่จะโทษข้าไม่ได้นะผู้อื่นบุกมาถึงประตูบ้านหรือจะให้นิ่งเฉยไม่ทุกข์ร้อนล่ะ เซี่ยวเหยียนยิ้มยักไหล่ตามด้วยประสานมือต่อหานเย่ขอบคุณศิษย์พี่หานเย่ที่ออกหน้าแทนพรรคศิลาวันหน้าหากต้องการความช่วยเหลือเซี่ยวเหยียนจะทุ่มเทสุดกำลังแน่นอน ประโยคนี้เก็บไว้กล่าวภายหลังเถอะเจ้าในวันนี้ยังช่วยเหลืออันใดใครไม่ได้ หานเย่ใส่หน้าวาจาที่ตรงไปตรงมาทำให้เซี่ยวเหยียนผุดยิ้มจนใจ เปิดหอคอยขณะเซี่ยวเหยียนแนะนำพวกสวินเอ๋อให้หานเย่รู้จักซุ้มเสียงสลาภาพลั่นขึ้นทั่วลานกว้างที่แออัดยัดเยียดผืนนี้ยามนั้นเสียงอึกทึกทั้งมวลมนเงียบลงแทนที่ด้วยเสียงเปิดประตูหอคอย เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบสองนะครับประตูหอคอยก็เปิดลงกับการปะทะนิดๆหน่อยๆของ กลุ่มของไปซานนะครับ ไปเฉิงนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปไปติดตามรับชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเตือนในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
我只是朱砂点，曾经的奚落和嘲讽，已过满眼，无争无言无边。